ว่าอยากหุ่นแบบลีนขึ้นแล้วก็มี เอล เอส บอกโค้ชว่าอยากได้หุ่นแบบยิปซียิปซีกี่โมง
เอายิปโปไปก่อนเลย
เฮ้ย เฮ้ยบูลลี่น้องหมูเด้งอุปกรณ์ก็จะมีกระบอกน้ำเป็น magnet ตรงนี้ทุกคนสามารถติดโทรศัพท์ได้ซื้อ Apple Watch ให้นะคะน้องซีก็ใส่มาทุกครั้งเผาผลาญไปกี่แคลอรี่แล้วก็จะได้กินเติมเข้าไปไปค่ะนี่คือโค้ชของเราโค้ชคิมครับคิมวันนี้เบาไหม
หนักมากครับผม หายใจสิบ เจ็ด ไป สิบเก้าเอาเองลุกลุก เจ็ด มานี่เร็ว ลุก แต่แล้วก็ไหลกลับงอเข่า นั่นแหละ ต่อไปเนี่ยให้ หัวไหล่กับข้อมืออยู่ตรงกันตลอดเลย สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค
โอ๊ย พูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยคนนี้อะค่ะ คนที่ทำไปสิพูดไม่รู้เรื่อง หัวใจร้อยหกสิบสามอะ นี่แหละสภาพส่วนสภาพพี่แบงค์ สภาพพี่แบงค์ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
โหยหาความรักความเมตตา
เขาหลุดไปแล้ว
หา
ถ้าดูหน้าก่อนดิ
ความรักความเมตตา
อันนี้สามสิบนาที
ยังไม่จบ
อยู่บนลู่อีกสามสิบนาที ผ่านไปสิบเจ็ดนาทีแล้วชนชน ชนชนเฮียแค่รับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวแล้วทีนี้พอเปลี่ยนท่าบ่นมั้งเขาบอกโค้ชมันหนักอ่ะแล้วโค้ชก็บอกว่าโอ๊ยก็กินอยู่คนเดียวอ่ะ
เขาได้ยินเขาได้ยินอยู่
จริงการลดน้ำหนักอ่ะกินเยอะกว่าเดิมนะ
ใช่
เพราะมันต้องกินให้ถึงให้มันมีแรงการที่กินอะไรเยอะๆแล้วมันไม่ใช่กินอะไรที่มันเป็นของทอดของอะไร
ตอนเช้า
<laughs> ไอ้เคี้ยมันทรมานแต่ของทอดอ่ะ
เออ
กินได้เป็นกะละมังอ่ะมันอร่อยมันเพลินน่ะ
ไขมันก็มาเป็นไงกะละมังเหมือนกัน
เออตัวถึงหนักอย่างงี้ไง กลับบ้านแล้วค่ะท้องฟ้าแจ่มใส จบมาแล้วแฟงเย่